เตรียมตัวออกเดินทางครับ ไปกันทั้งหมดสามคันครับ เห็นคันอื่นๆที่เขาทำกันนะเขาออกทริปนะเขาเขาทำกันสไตล์อย่างนี้เลย พร้อมแล้ว ไปได้ถึงไหนถึงกัน ตอนนี้เรามาถึงพังงาแล้วครับ ถึงเกือบถึงสวนเพื่อนแล้ว ตอนนี้แวะเซเว่น
ลูกชิ้นทอดค่ะน้ำจิ้ม
เดี๋ยวซื้อไปย่างด้วยเดี๋ยวก่อกองไฟนั่งกินเครื่องดื่มเย็นๆ
อร่อยอร่อยย่างน้ำจิ้มไปย่างด้วย
พรุ่งนี้ได้ออกต่อนะตอนเช้านะ
ขับ ขับช่วงประมาณนี้อากาศดี
ไปครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเจอกันที่สวนเลย ไป ถึงแล้วครับสวนสวนเพื่อนเรา มาถึงแล้วนี่ไงอีกคันหนึ่งที่บอกจะไปด้วย ไปพาขึ้นไปชมบนกระท่อมหลังน้อย นี่แหละที่พักผ่อนหย่อนใจวันอาทิตย์ เอ้ยกุ้งซื้อมาทำอะไรเนี่ยของใคร
ไลน์มาให้
โหตัวกำลังคั่วเลย บ้านสวนหลังน้อยไว้นอนเล่น
มีสตินด้วยมีมีสตินด้วยนะสติน
ไปเดี๋ยวเรานั่งเล่นก่อไฟกินเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางต่อ
ไม่ กินห่อหมก
เออไปกินห่อหมกก่อนใช่ไหมตอนเช้าเออใช่ลืมไปเลย
ครับผม
เออไปกินห่อหมก มีแม่ครัวเจ้าถิ่นมาทำให้กินถึงที่เป็นไงล่ะ
โอ้ต้องปิดโต๊ะแล้ว
เออ work work work
เอาแบบโยนไหมโยน <laughs> โยนไม่ได้แดกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้โยนแล้วกลับมาโยนแล้วไม่ได้แดกอ่ะ
อ่า อ่าจัดไปจัดไป โอ้ดูสีสัน นี่
<laughs>
โคตรคลาสสิกเลย
เดี๋ยวจะจะใส่ผัก
นะใส่ผักใส่หญ้านะใส่ผักใส่หญ้าเอาดิพี่กินเองนี่ของของพี่นี่อยากทำอะไรกับมันก็จัดเลย ส่วนนี่ไอ้ของเรา น้ำวิเศษ
มันทำอะไรสักอย่าง
อร่อยเหรอ
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
รอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับไข่เจียวกุ้งสดเรานี่
ได้กินจริงแล้ว
เรามาชิม อืมโรยว่า
ไม่ใช่นะ
อืมมันโดนปากก็รู้เรื่องแล้ว เป็นไงมั่ง
ก็
อืม ได้เลย
โคตรอร่อย
ไข่เจียวกุ้ง บ้านสวนโอ้โห โดยเชฟ
<laughs> กินดู
โดยเชฟเจ้าถิ่น
อร่อยมาก
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่ใช่ไปเอาคืนเขารักของเราเราไปเอาคืน
อืม บอกแล้วว่าคน
อืม
ทำกับข้าวอร่อยนี่กิน <laughs> work อะ
work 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 work
เราทำเองไม่อร่อยเลยนะ
สุดยอด เยี่ยม เจอกันตอนเช้าทีเดียวนะครับ bye bye เช้าแล้วทุกคนเตรียมออกเดินทางต่อแล้วครับตอนนี้ก็ เก็บของ เก็บของเสร็จหรือยังครับ
กำลังเลยค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวพร้อม
อืม
ไปหาข้าวกินข้าวกัน
อืม ไปแล้วไปทางไหนครับ ไปเดี๋ยวเราตามเขาไปบ้าง ไปครับเดี๋ยวเจอกันร้านข้าวทีเดียวเลย แวะกินขนมจีน ร้านข้างทาง นะมึงกินอะไร
กินข้าวต้มใส่ไข่ดาว
มึงนะเออเธอเธอกินอะไร
<laughs> มึง เปลี่ยนคำเลยทุกหัว
<laughs> ขนมจีนเดี๋ยวรอห่อหมกห่อหมกกำลังนึ่ง
รอกันแป๊บนึง
อ่า
อ่าไหนลองชิมให้ดูหน่อยดิ
นี่มาแล้วห่อหมกเรา
ได้แล้วหรือเปล่า
รู้จักไหมผักอะไร
เขาเรียกอะไร
นี่ ผักทางใต้อันนี้เขาเรียกผักอะไรนี่
จริงไหม
ปลูกชิง
ไม่รู้ลูกอะไรแหละแต่รู้แล้ว
เพราะเห็นแต่เขากินดิบอันนี้เขาต้มสุกจะมา
ไม่ได้ต้มดิบ
ดิบเหรอ
อ่าดิบสุกไออร่อย
เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
รู้จักว่าต้นมันเป็นแบบไหน
กินคู่
ต้น
ปลา
นี่ห่อหมกในก็กินห่อหมกอ่ะ
นี่ห่อหมก เขาบอกว่า คนพื้นที่บอกว่าเจ้านี้อร่อยมาก
ว้าว
ห่อหมกปลา ปลาอะไรครับเนี่ย
ไปประมงวันนี้เป็นประมง
น้ำมง เหนียวห่อ
อ่า
นี่
กินก่อน
อืม
อ๋อไปเอาใบไม้มาแล้ว
อืม
อือหือ
อุ้ยร้อนร้อนอุ้ยร้อน
น้องยิ่งมารถ
เป็นไงอะ โอเคไหม โอเค นี่ของเราเป็นข้าวต้มนะ โอเคไทย
อร่อยจริง โหร้อนชิบหาย
เดี๋ยวเพิ่มพลังเดี๋ยวไปเพิ่มไม้ก้อยต่อก็ได้นิดนึง
นิดนึงโอเค แค่นี้กันเนาะ
อืมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปกินที่เขาหลักต่อเดี๋ยวไปถึงเขาหลักเจออะไรสวยๆแล้วถ่ายดู
กะ
ผมออกเดินทางต่อ
จำกัดจำกัดความเร็วที่เก้าสิบนะอย่าให้เลย
เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
โอเคจัดไป อิ่มแล้วนะไปพร้อมออกเดินทางต่อครับ จำกัดความเร็วที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เจอกันป้ายหน้าครับ ก็มาถึงเขตจังหวัดพังงาแล้วครับ เมืองในหุบเขาดูดิมีแต่เขาเต็มเลย ตอนนี้เราแวะปั๊มน้ำมัน เติมเชื้อเพลิงทำธุระส่วนตัว อีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้เดินทางต่อแล้ว เป็นไงเมืองตัวเมืองจังหวัดพังงาสวยนะ
สวยเมื่อกี้มีหมอกหมอกนิดนึง
เออ
หมอกนิดนึง
เมืองในหุบเขาดูดิล้อมรอบไปด้วยเขาเต็มไปหมดเลย
เนี่ยทางนี้มันจะได้ชมอยู่ตลอดเลยจะสวยมาก
นะ
เป็นเป็นป่าเป็นเขา
เสียดายไม่มีที่จับกล้องถ่ายดีๆเออ
ไป
เตรียมเดินทางต่อกันเลย หยุดพักข้างทางก่อนครับ ฝน โอ้โห เจอเจอฝนข้างทางเลยจอดพักรถกันก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะเข้าเมืองเอ่อ ทับละมุแล้วก็เขาหลัก ยังไม่ค่อยหายจากหวัดดีด้วยแหละ ยังไม่ค่อยสู้เท่าไหร่กับฝนต้องหลบหลบสักนิดนึง
แต่ละการแม่งให้ท่อดังอุบัติเลย
เก้าโมงครึ่งอยู่ตอนนี้ พอดีแหละเดี๋ยวไปกินข้าวเขาหลัก เอ่อประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ ออกต่อ ถึงเขาหลักแล้วครับ แวะกินข้าวร้านเพื่อน นี่ของแฟนกิน
ต้มจืดฟักไก่ อร่อยมาก
ต้มจืดฟักไก่
นั่นไงจำได้ยัง
พี่ก้อยสวัสดีอีกรอบครับโอ้เป็นไงพี่ข้าวแกงพี่เป็นไงขายดีไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้
ถามว่าข้าวแกงขายดีไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเดือนนี้นี่เรื่อยๆหน่อยครับเดือนนี้
อ่าเหมือนเดิมนะ นะ
อืม
ก็อย่างนี้แหละธรรมดา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเรา ร่วมร่วมร่วมนี้หน่อย
อะไร
ขอร่วมบุญหน่อย
ติดติดติดหน่อย
อ่า
วัดวัดวัดนี้วัด
นี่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 ร่วมบุญร่วมบุญ สาธุ สาธุ
เฮงเฮงปังปัง
นี่ครับข้าวแกงที่เขาหลักร้านชื่อร้านอะไรวะ
ร้านก้อยโภชนา
อ่าก้อยโภชนาเขาหลัก
เออจริงๆต้องเปลี่ยนเป็นชื่อก้อยมากกว่าเนอะ ตั้งแต่ชื่อ
มีพนักงานสาวสวยอยู่สองคนนู่น สวยมาก
ยกยกเว้นยกเว้นเจ้าของร้านนะคะ
แม่ค้าแม่ค้าก็โสดนะ
โอ้ย
โอเคครับ เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนแล้วพบกันใหม่ที่ เจออะไรดีๆค่อยถ่ายต่ออีก ตอนนี้เรามาแวะร้านของทุกอย่างยี่สิบเพื่อที่จะมาหา หม้อใบเล็กๆไปไว้ต้มกาแฟกินตอนเช้า เดี๋ยวได้เดินทางต่อครับ เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วแหละ ตอนนี้แวะปั๊มปตทครับ เอ่อ ออกมาได้อีกหน่อยนึงแวะอีกแล้ว เดี๋ยวเราแวะ นั่งอเมซอนเย็นๆหน่อยแล้วกัน โอ้ย
หกสิบเก้ากิโล
เจ็ดสิบเจ็ดสิบตีไปเจ็ดสิบโลหมดไปเจ็ดสิบบาทเห็นไหมตกกิโลละบาท
สนุก ของพี่เติมไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ตก เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
น้ำมันมันโลละบาทแต่ว่าเราใส่น้ำมันตัวแพงไง
อ่าเออไม่มีคนถ่ายให้กูเลยกูก็อยากออกกล้องมั่ง อ่ากูอยากไปอยู่ใน YouTube เหมือนกันกูเก็บไว้ดูกูถ่ายถ่ายไว้เก็บไว้ดูแต่ไม่มีใครถ่ายให้กูเลยเหี้ยแม่ง
กูขอออกด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ
อ้าว
ขออนุญาตเข้าไปเป็นตัวแจมด้วยนะ
ของพี่อยู่ทั้งเรื่องเลย
จริงเหรอ
ทั้งเรื่องเลย อืมเย็นเย็น
แต่เบตงก็ประมาณน้ำมันเจ็ดร้อย
เดี๋ยวเรามีแผนจะไปเบตงกันต่อทริปเนี้ยมันเป็นทริปแรกของเรา
การลองเครื่อง
การการเดินทางครั้งแรกของเราเลย
ลองร่างกาย
ลองรถดูลองเครื่องลองอะไรดูลองตูดดูว่าตูดกูจะนั่งทนหรือเปล่า
แล้วเป็นไง
สรุปแล้วจอดแม่งตลอดทางเลยเรา
<laughs>
นี่ถ้าไปเบตงก็สี่วันถึงหรือเปล่าไม่รู้เหี้ยแปดร้อยโล ถ้าจอดขนาดนี้
โอเค
ไปโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อเดี๋ยวถึงที่หมายแล้ว
ใกล้แล้วนะ
นี่นี่เราก็ขับไปร่วมร่วมร้อยโลแล้วนะจากจากลำปางเนี่ยร้อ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 ยโลนะ
จะถ่าย ไม่ผมขึ้นไปเกือบสองร้อยแล้ว
จากบ้านใช่ไหม
จากบ้านเลย
ถ้าจากบ้านมึงให้ร้อยเจ็ดสิบ
โอเคไปแล้ว
เดี๋ยวไม่
หลังจากพักกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมออกเดินทางต่อ
พร้อมค่ะ
ไปครับพบกันป้ายหน้าเลยทีนี้ ถึงน้ำตกทีเดียวเลย มาถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติศรีพังงา สามคันมาถึงกันได้โอ้ยเมื่อยตูดมากเลย
ถึงแล้วค่ะ
นี่ครับบริเวณโดยรอบอันนี้ก็เป็น ร้านค้าสวัสดิการ สั่งข้าวสั่งอาหารกินได้ ข้างล่างนู้นก็เป็นทานน้ำนะทานน้ำไหลลงไปเล่นน้ำได้ นู่นข้างบนนู่นก็เป็นห้องพัก ห้องพักนู่นเขียวๆนี่ เป็นศาลา โอ้มาถึงแล้วก็ยังชั่วอากาศเย็นสบายเลย เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวติดต่อกางเต็นท์กลางอะไรก่อนเดี๋ยวตอนเข้าไปเล่นน้ำตกแล้วค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะเรากำลังจะไปน้ำตกกันแล้วตอนนี้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจ่าย จ่ายค่าเข้าอุทยานนะ ค่ารถยี่สิบบาทครับค่าคนเข้าอีกยี่สิบบาท โอ้นี่ไงสำหรับยานพาหนะค่าเข้า จักรยานไม่เสียตังค์ ไปไป ไปดูน้ำตกกันดีกว่า โอ้ยทรมานรถซิ่งเถอะเด้ รถเราก็ยางเล็กด้วยอ่ะ ยางสองร้อย อยากขับออกทริปทัวริงแต่ก็อยากซิ่งไปด้วยเออ ต้องทำใจ ก็จะลำบากนิดนึง รถกระเด้งดองแดงดองแดงเลย โอ้อากาศเย็นมาก ร่มไม้ ชายป่า เขามีกิจกรรมเดินป่าด้วยนะที่นี่ เออให้เจ้าหน้าที่พาเดินป่าเดินอะไรก็ได้ เคยเดินแล้ว เคยเคยมาอยู่สองครั้งสามครั้งแล้วเคยเดินแล้ว ก็สนุกดี ระยะทางจากปากทางเข้าเมื่อกี้ถึงน้ำตกเขาบอกว่าหนึ่งกิโลเมตร อุ้ยอุ้ยหิน อุ้ยอุ้ย อันนี้อะไรผืนป่าศรีพังงาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเออ โอ้ดูต้นไม้ต้นใหญ่ ไปเดี๋ยวถึงน้ำตกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับเดี๋ยวไปถึงปากทางเข้าก่อน ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ถึงแค่ที่จอดรถนะ เดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปอีกเอาเอาอะไรอ่ะ
ไม่แกะเอาไว้เผื่อมีผ้าอะไรทับใส่ก็ได้
อ๋อ
สุดยอดเย็นสบาย แค่ขับเข้ามาในเนี้ย รู้สึกดี
ไป โอ้ฝูงปลาเยอะแยะไปหมดเลย ไปต้นน้ำกันทีนี้ ไปเดี๋ยวเดินก่อนเดินต่ออีกประมาณสัก เกือบโลอยู่ใช่ไหม ใกล้ถึงแล้วครับน้ำตกได้ยินเสียงแล้ว เดินเข้ามาลึก เหนื่อยด้วย เมื่อยขาเลย ได้ยินเสียงกันไหม โน่นไงเจอแล้ว ทำยังไงเราจะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายตอนเล่นน้ำได้วะเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำไปแล้วยุ่งเลย สมกับ ขับรถมาตั้งไกลนะดูน้ำตก โอ้น้ำเย็นเลยเดี๋ยวเราจะไปนั่งนู่นเลยให้น้ำตกตกใส่หัวเลย เล่นน้ำกันก่อนดีกว่า พูดนี่แทบไม่ได้ยินอะไรเลย กลางป่า กลางเขาเลย เด็กวัยรุ่นมาเล่น
ดูนะดูนะผมจะนอนในน้ำนะ
เล่นน้ำกันสักพักก่อนเดี๋ยวได้กลับ ไปกางเต็นท์ละ
สบาย
เออ นี่นอนบายเลยลูกพี่เรา เล่นน้ำตกเสร็จพักกินข้าวเสร็จ เตรียมพร้อมกลับแล้วครับ เต็นท์ก็กางแล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนแผนกลับบ้านอยากลองพละกำลังตัวเองด้วยว่าจะเป็นยังไงถ้าขับไปกลับเลย ระยะทางก็ประมาณสามร้อยกว่าโลสี่ร้อยแล้วรถผมอ่ะโอ้เล่นน้ำตกได้สนุกมาก ไปครับแล้วพบกันที่ภูเก็ต ทีเดียวเลย
เออแวะดูเรือตอไหมจะดูเรือตอไหมอ่ะ
ไม่แวะแล้วบ่ายสองแล้วไม่ต้องแวะแล้วเดี๋ยววันหลังอยากดูค่อยขับรถมาดูเลย
ไม่แวะแล้วเหรอ เรือตอที่ว่าสึนามิพัดมานะตอแปดหนึ่งสามไม่สนใจใช่ไหม
อ่า ไม่สนใจแล้วบ่ายสองแล้วเดี๋ยวได้กลับไปถึงบ้านประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ไปกินน้ำชา
เอออยากลองดูที่ว่าตัวเราขับรถไปกลับเลยสามร้อยกว่าโลนี้จะเป็นยังไงร่างกายเราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน
รถรถรถลายๆดีนะ
ไปเดี๋ยวเจอกันที่ภูเก็ตครั้งเดียวเลยครับ ไปแล้วออกเดินทางไปเลยกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วครับหนึ่งคัน นี่อีกหนึ่งคนยังไม่ถึงบ้านดี มาแวะรอเราเรามาถึงหลังสุดเลย มาถึงหลังสุดได้ไงวะ ไอ้ห่าเอ้ย คันหนึ่ง โอ้ยสนุกมากไปกลับเที่ยวนี้เท่ากับผมขับไปประมาณสี่ร้อยกว่าโล
เสื้อตัวเดียวเสื้อตัวนี้นะใส่แล้วแบบรถวิ่งไม่ออกอ่ะ
เออ
ถอดเสื้อนี้นะรถวิ่งดึงฉิวเลยอ่ะ
อืม
บิดแป๊บเดียวนี้ แป๊บเดียวนี่มันจมไม่ใช่จมไม้นะเข็มไม้ทะลุเลย
จมเลยใช่ไหม อ่า
แต่พอใส่นี่หน้านี่โอ้มันจะจะแตะจะแตะร้อยยี่อยู่แถวนั้น
เออ
แต่พอถอดออกหน้าเร่งคือโดยไม่ต้องลากเกียร์สามนะเกียร์สี่ไหลหรือแป๊บเดียว
ผมผมถอดตั้งแต่นู่นเลย ปั๊มเลยโอ้ยขับโล่งขึ้นเยอะ
ใช่ แล้วเร่งนี่เบายิ่งเป่งนะ
ใช่
แต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้
เป็นไงสี่ร้อยโล
ให้ผมผมสบาย
สี่ร้อยโลชิวๆนะวันหลังเราไปตังไปอะไรไปลองดูนะ
แต่ว่ามันไม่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 ดีอย่างหนึ่งกับมันแบกกระเป๋านี่มันเจ็บ
เออวันหลังมัดนะมัดท้ายใส่ตะแกรง ของผมยังมีตะแกรงเลย
ไม่ไม่ใส่ใส่นี่ดีกว่าใส่ตรงนี้แล้วมัดเอาจากสายยาง
ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้
อันอันที่บ้านนะ
ไม่ลู่ลมด้วย
ถ้าแบบนี้ไม่ไหวเจ็บ
ก็สนุกครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันเดี๋ยวเผื่อมีคลิปหน้าคลิปไหนอีกเอ่อเผื่อได้เดินทางไปไหนอีกเดี๋ยวค่อย
อ่าอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
ตามดู โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>
โอ้ยเนี่ยต้นต้นนี้เจ๋งแม่ไม่เอาดินมาใส่ นี่
โอเค บายไปแล้ว